สวัสดีครับที่นี่บ้านสวนฮิมห้วยจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ อ่า สิบสี่ ของการเลี้ยงปลานิลและก็ ปลาดุก ในบ่อพลาสติกนะครับ จะเข้าครึ่งเดือนแล้ว พรุ่งนี้ก็ครึ่งเดือนของการเลี้ยงนะครับ สภาพปลาก็โอเคอยู่นะ อ่า เห็นเมื่อกี้เห็นปลากดคังตัวเล็กๆด้วยนะฮะ ตัวเล็กๆยังอยู่นะครับ แต่ไม่เห็นปลาบึกสงสัยจะ ยังอยู่ใต้น้ำอยู่นะ เอา กินข้าวกินข้าว มันจะหิวข้าวแล้วนะครับ ก็มีเวลาให้อาหารเฉพาะตอนเย็นนะครับ หลังเลิกงาน ตอนเช้าไม่ได้ให้นะครับ วันนี้สภาพอากาศที่ อำนาจเจริญก็ แดดจัดนะ <laughs> ร้อนแดดนะครับ วันนี้ ฝนไม่ตก ฝนก็จะมาอีกวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่สามสิบ แล้วก็ต้นเดือนอีกวันสองวัน อืม อ้าว เมื่อกี้เห็นปลาบึกนะ ต้นเดือน โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแต่ปากมัน อ่า อากาศฝนก็จะมาอีกวันที่สามสิบ หนึ่ง สอง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ฝนก็จะลดน้อยลงนะครับ ลดน้อยลง แต่ก็โอเคอยู่นะ ตกสม่ำเสมอนะครับ อืม จะได้มีน้ำไว้ทำนานะครับ บางทีว่าน้ำก็ท่วมแล้วแหละ อ่า ท่วมนานะ เลยท่วมบ้าน แถวอำเภอหัวตะพานนี่นะ แต่ก็เป็นบางพื้นที่นะ บางพื้นที่ก็ยังรอน้ำอยู่นะครับ อ่างเก็บน้ำประจำจังหวัดก็ น้ำก็ยังมีปริมาณ น้อยอยู่นะครับ ต่ำกว่าเกณฑ์ประมาณนี้ก็ยังต้องการนำฝนมาเติมอีกเยอะเลยนะครับ แต่ว่าฤดูฝนก็ยังเหลืออีก หลายเดือนนะ กรกฎาสิงหากันยาแล้วก็ตุลาครึ่งเดือน สามเดือนครึ่งนะครับ ยังมีเวลา เมื่อกี้เห็นปลาบึกโผล่ขึ้นมากินข้าวอยู่นะ ไป อาหารเม็ดใหญ่นี่ก็เหลือ จาก จากเกือบปีแล้ว <laughs> ไม่เกือบปีหรอก อ่า ประมาณสักสี่ห้าเดือนนะครับ มันเหลือแต่ว่าก็ จากการเลี้ยงปลาที่อยู่ข้างล่างนะ แล้วก็อาหารเม็ดเล็กตอนนี้ก็ ลดลงไปประมาณยังไม่ถึงครึ่งกระสอบนะครับ เลี้ยงมาสองอาทิตย์ สามร้อย เกือบสี่ร้อยตัวนะ รวมทุกชนิดนะครับ อืม ไม่เห็นปลาบึกโผล่เลย ไอ้ เอาโยนไปเนี่ย เมื่อวานกินไม่หมด วันนี้ท่าทางจะหิวนะ โอเค เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะครับ ปลาข้างล่าง ว่าเป็นยังไง พาไปดูต้นแตงกวาที่ ทดลองปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะครับ แตงกวา ก็เริ่มออกดอกแล้วนะ แล้วก็เห็น อ่า จับที่ตะข่ายแล้ว โอเค ไปดูข้างล่างกัน ตรงนี้ โยนให้ปูอยู่นะ อาหารปลาดุกนี่กินได้หมดทุกชนิดนะปลา อันนี้มีแต่ปลาซิว ปลาซิว แล้วก็ ปลาช่อนตัวเล็กๆ อืม โอเค นี่ก็มีปลานิล อืม ข้าว โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะ ซึ่งถ้าดู ท่าทีของน้ำฝนก่อนนะครับ อ่า ถ้าน้ำมาไม่เยอะ ปลายฝนก็คงเอาปลาที่อยู่บ่อพลาสติกลงมา ปล่อยข้างล่างด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนบ้านก็เริ่ม คลาดนาแล้วเตรียมปลูกข้าวนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ